สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่มีเรื่อง Channel ค่ะ กับ Channel ที่จะพาทุกคนเนี่ยไปเกาะติดสถานการณ์นะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของประเด็นสังคมว่าอะไรกำลังเป็นที่สนใจกันบ้างค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาเกาะติดประเด็นที่ชื่อว่าตรุษจีนนั่นเองสำหรับวันตรุษจีนนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มีการไหว้เจ้าแล้วก็ทำพิธีนู่นนี่นั่น แต่ก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมทำแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยจะปังค่ะ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูเทคนิคสารพัดวิธีนะคะ ที่เขาบอกว่าทำแล้วดีแน่นอน ซึ่งจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ กับอย่างแรกเลยนะคะก็คือการไหว้เจ้านั่นเองค่ะไหว้เจ้าบรรพบุรุษแล้วก็ผีไม่มีญาตินะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคนจีนจะเรียกว่าวันซาจับ โดยจะทำหลังจากที่มีการไหว้เจ้าในบ้านอย่างตีจูเอียนะคะ แล้วก็ไหว้บรรพบุรุษนะคะ ซึ่งจะทำในช่วงเช้านั่นเอง พอตอนช่วงเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นการไหว้ผีไม่มีญาติ โดยอาหารที่ใช้ไหว้เนี่ยจะมีทั้งของข้าวของหวาน ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ ผลไม้ห้าอย่าง ซึ่งจะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนไหว้อีกนะคะ ว่าจะฐานะดีขนาดไหนนั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็มีการรวมญาติกินเกี๊ยวค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญในวันตรุษจีนมากๆเลย เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนจีนแทบทุกบ้านเลยค่ะ โดยจะกินในวันซาจับนั่นเอง เป็นมื้อสุดท้ายก่อนวันปีใหม่ที่คนจีนเรียกว่าวันชิวอีก ที่เลือกกินเกี๊ยวเนี่ยก็เพราะว่าไอ้เจ้าเกี๊ยวนะคะ มันมีลักษณะคล้ายกับเงิน ก็เลยเป็นการสื่อว่ากินเกี๊ยวเนี่ยจะทำให้มีเงินทำให้รวยนั่นเองค่ะ มากันที่ข้อสามนะคะ เขาบอกว่าการกินเจมื้อเช้าในวันชิวอีก หรือว่าวันปีใหม่ของจีนเนี่ย เชื่อว่าการกินเจนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการได้ทำบุญนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ก็มีการทำพิธีรับไฉสิงเอี้ยหรือว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภค่ะ ซึ่งเป็นเทพพิทักษ์ทรัพย์ของชาวจีนนะคะ โดยการทำพิธีรับไฉส่งเอี้ยเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการรับโชคลาภของจีน โดยปกติแล้วพิธีนี้เนี่ยเขาจะทำในช่วงหลังเที่ยงคืนของวันซาจับนั่นเองค่ะ การใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสนะคะ โดยเฉพาะสีแดง โดยเฉพาะชาวจีนนะคะ จะไม่ใส่เสื้อผ้าโทนขาวดำในวันตรุษจีนเด็ดขาดเลย เพราะเชื่อว่ามันเป็นลางไม่ดีนะคะ ก็เลยใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันอย่างสีแดงแทนนั่นเอง เพราะว่าสีแดงของคนจีนเนี่ยหมายถึงความโชคดี การมีโชคลาภ แล้วก็เป็นสีที่ป้องกันปีศาจของชาวจีนนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อันต่อไปนะคะ ที่เขาบอกว่าให้ติดตุยเลี้ยงค่ะ หรือว่าคำอวยพรปีใหม่ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะนิยมเขียนพวกคำอวยพรประมาณว่าทำมาค้าขายขึ้น ค้าขายคล่อง แล้วก็มั่งมีเงินทองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะอีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลายๆบ้านเนี่ยเขานิยมเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเลย ก็คือการไหว้ขอพรผู้ใหญ่ด้วยส้มสีลูกค่ะ โดยตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาส้มไปไหว้ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะรับเอาไว้สองลูกแล้วอีกสองลูกเนี่ยก็จะคืนกลับมาให้กับเรานั่นเองค่ะ มากันที่อันต่อไปนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอรู้บ้างนะคะ ก็คือการไม่กวาดบ้านในวันขึ้นปีใหม่เด็ดขาดเลย เพราะเขาเชื่อนะคะว่าการทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านถูบ้านในวันนี้เนี่ยหรือ การทำความสะอาดในสิ่งต่างๆในบ้านนะคะมันจะเป็นการกวาดโชคลาภหรือว่าการเอาโชคเนี่ยออกไปจากบ้านเราด้วยนั่นเองค่ะมากันที่อันต่อไปนะคะอันนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรอคอยมากๆเลยก็คือการรับอั่งเปานั่นเองเพราะเรียกได้ว่าเป็นการรอคอยของใครหลายๆคนนะคะโดยการให้อั่งเปาเนี่ยก็จะมาจากผู้ใหญ่ในบ้านที่แต่งงานแล้วก็ทำงานแล้วนั่นเองค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะก็คือการไหว้เจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะโดยเป็นการไหว้บรรพบุรุษเพื่อแสดงความกตัญญูแล้วก็ไหว้เจ้าเพื่อขอพรให้เหล่าเทพเนี่ยคอยอวยพรให้ชีวิตของคนขอเนี่ยมีแต่ความสุขความโชคดีนั่นเองค่ะและนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์นะคะที่เราเนี่ยได้นำมาฝากทุกคนกันค่ะกับเทคนิคสารพัดวิธีค่ะที่ทำในวันตรุษจีนแล้วเชื่อว่าดีแล้วก็ปังนะคะสำหรับใครที่ปีก่อนๆเนี่ยลองทำมาแล้วนะคะแต่ว่าคิดว่าเอ้ยมันยังไม่ดีพอเนี่ยก็ลองเอาเทคนิคที่เรามาแนะนำเนี่ยไปใช้กันได้เลยค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะให้เราทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ